เอาละครับแนวโน้มของธุรกิจปีนี้เนี่ยมันเป็นไงครับเป้าหมายรายได้เราตั้งไว้สักเท่าไหร่เติบโตเท่าไหร่
ปีนี้ตั้งไว้ประมาณ600 ล้าน เติบโตสัก 100% จากปีที่แล้ว
นี่คือรายได้
นี่คือรายได้
ปีที่แล้ว300 ล้าน
ปีที่แล้ว292 292 ล้าน
ปีนี้เอา600 ล้านทำไมมั่นใจขนาดนั้น
ก็ quarter 1ไตรมาส1มัน 150นะครับไตรมาส2ก็ใกล้เคียง
ครับ ครับ
ผมก็เลยเห็นตัวเลขนี้เลย
เออ
คือถ้าผมบอกว่ามันเป็น400คือผมก็โกหก
ครับ
นะครับผมไม่อยากโกหกตัวเลขก็ต้องแถวๆนี้แหละ
อืม โอ้โห
นะครับ1 บวก2เนอะก็แถวๆ300นะครับมันก็
ออเดอร์อะไรต่างๆเข้ามาจนเรามั่นใจแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ผมเริ่มจะชินแล้วอะ วันนี้เหมือนเราเดินไปถามแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม อืม
ว่าพี่ตอนเช้าซื้อกับข้าวยังไงซื้อ raw mat ยังไง วันนี้จะขายได้เท่าไหร่เขาบอกเขาไม่รู้ นะครับก็ขายซื้ออย่างนี้ก็ขายอย่างนี้ผมตอบเหมือนกันนะ
เออ เออ แต่ว่าบางทีเขาก็ขายหมดบางทีเขาขายไม่หมดแต่ส่วนใหญ่ขายหมด
เขาก็มีวิธีการ manage ของเขา
อืม
วันนี้เราบอกว่า300แล้วเราขายไตรมาส1ไตรมาส2รวมกันเท่านี้สิ้นปี600แต่ว่าถ้าสิ้นปีนี้ผมทำได้900ผมคงต้องมีคำตอบที่ดีกว่านี้ให้แสก
ครับผม อืม
แต่ถ้าวันนี้ผมบอก600ก็บอกเหมือนกับที่เคยผ่านมา
<laughs>
แบบไม่ต้องใช้สมองมาก
มี โอกาสที่จะสูงกว่า600หรือเปล่าเห็นพูดแปลกๆแฮะเมื่อกี้
คือมีไหมก็มีนะจริงๆแล้วบริษัทก็นอกจากไทเทเนียมก็ยังมีสินค้าที่โตอีกหลายหมวดนะครับ
อยู่ในเงื่อนไขไหนมันถึงจะมากกว่า600
มันก็คงไม่ได้มากกว่าเยอะเพราะตัวผมเป็นคน เขาเรียกอะไรฮะเน้นกำไรมากกว่าเป็นคนมอง margin ไม่ได้มอง
อ๋อ
turnover
อืม
เนื่องจากเราเกิดจากบริษัทเล็กเราก็มอง margin ก็ยังมีนิสัยเดิมอยู่คือการมองกำไร
ครับผมอืม
เพียงแต่ว่า turnover รอบนี้มันมาจากตัวสินค้าใหญ่ๆเท่านั้นเอง
ครับผม
ปฏิเสธไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม
ปฏิเสธได้ก็อยากขายน้อยๆกำไรเยอะๆ
ครับผม จะมี story ของบริษัทในอนาคตเพิ่มเติมหรือเปล่า UIC โตมา ขนาดนี้แล้วราคาหุ้นมาขนาดนี้แล้ว แล้วก็โอกาสเป้ารายได้ก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว story ในอนาคตมีอีกหรือเปล่า
คือ
กำลังคิดอะไรอยู่
การเติบโตจริงๆของ UIC ผมอยากจะให้มองเป็นเรื่องของการโตไปเรื่อยๆนะครับจริงๆส่วนตัวผมก็ค่อนข้างเข็ดกับคำว่า Story เพราะว่า 4-5 ปีก่อนนั้นนี้คืออยู่เข้มเนี่ย นักลงทุนคาดหวังว่าจะมี story การรวมการ take การขายอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
พอตอนที่ผมมาทำ UIC เองเนี่ย ผมกลับมองว่า ธุรกิจที่เติบโตไปเรื่อยๆผมกลับชอบมากกว่า ผมใช้คำว่าผมกลับชอบมากกว่านะ ผมไม่กล้าทำให้นักลงทุนชอบ
อืม
<coughs> วันนี้ถ้าผมจะเดินข้างหน้าเติบโตผมอยากเติบโตไปเรื่อยๆและนี่ story ของผม
ครับ อืม
นะครับเพียงแต่ว่า ผมอาจจะเติบโตได้เยอะ ใน story ที่ท่านอาจจะมองว่าแค่นี้เองเหรอครับ แต่ผมก็ทำได้ของผมไปเรื่อยๆ
อือฮึ
นะครับ
เออก็ต้องรัก
คือผมกำลังคิดว่าเติบโตด้วยกำไรสักปีละ 10-15% นี้ไม่ต้องใช้ story ไม่ต้องใช้
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าผมโตอย่างนี้มา5ปีแล้วผมอาจจะต้องใช้ story
อือฮึ
แต่วันนี้การโตจากสมมุติว่าปีที่ปีนี้โตเท่าไหร่ปีหน้าอีก10ปีหน้าอีก15อีกปีนึง15ไม่ต้องใช้ story
คือมันเป็นเรื่องของการเติบโตตามปกติอยู่แล้วที่มันต้องโตที่บริษัทต้องโต
การบริหารงาน ใช่ มันต้องโต คือไม่งั้นผมแพ้เงินเฟ้อ
อือฮึ
ผมต้องโต นะครับ
แต่ว่า story ที่จะเข้ามาทำให้บริษัทพุ่งไปมากกว่านี้ทำรายได้พุ่งเหมือนกับที่เอาไทเทเนียมออกไซด์เข้ามา
ใช่ ต้อง ถูก
ยังไม่มี
คิดไว้แล้ว
หมายถึง
คิดไว้ว่าจะทำอะไรแล้ว
อืม
แต่อีกหนึ่งก้าวต้องใช้เวลานะครับมันไม่ใช่ ผมคิดว่าจะทำอะไรเติบโตอีกหนึ่งก้าวใหญ่ๆต้องเตรีย
ครับ
มตัว
อืม
นะครับวันนี้3ปีหนึ่ง3ปีนี้เตรียม
แต่ยังอยู่ในธุรกิจของปิ
เอาแน่นอนผม
โตรเคมีเคมีภัณฑ์อยู่
ยังอยู่เคมีผมชอบ
ไม่ย้ายไปที่อื่นยังไงได้ story อื่นของเราเนี่ย
ก็อาจจะมีบ้างแบบแย่ๆไปเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวัง
ครับ
ผลเลิศ
อืม
คือเป็นคนชอบลองอันนู้นนิดลองอันนี้หน่อย
ครับ
คือผมก็มีปรัชญาอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่อยากจะเป็น เถ้าแก่
อ่า
จะไปลงอะไรก็ไม่รู้ละนะครับจะไปสร้างร้านกาแฟทำปั๊มน้ำมัน ร้านขายเสื้อผ้า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกๆคนคิดไว้เสมอก่อนลงทุนคือถ้าเจ๊งเนี่ย โดนกี่บาท
อืม
ต้องคิดก่อนนะครับเหมือนผมจะทำธุรกิจใหม่ว่าถ้าผมเจ๊งตรงนี้เนี่ยผมเจ๊งไปเท่าไหร่
ไม่ได้คิดว่าจะได้กำไรหรืออะไรคิดเจ๊งไว้ก่อน
อย่า ได้ ต้องคิดเจ๊ง
อ้าวแล้วมันจะทำธุรกิจได้
ต้องเพราะว่าอะไรเราคิด
<laughs> ครับ
worst case scenario แล้ว
อืม
เอาคุณไม่เจ๊งคุณก็ไม่หยุด
อืม
สมมุติว่าวันนี้ผมมีเงิน 50,000 บาทผมบอกว่าวันนี้ผมเอา 50,000 บาทผม ไปสร้างรายได้ นะครับไปทำร้านกาแฟในปั๊มเล็กๆสักหนึ่งปั๊ม
อืม
ตราบใดที่เงินตรงนี้ผมยังไม่หมดผมไม่เลิกถูกไหมครับ
อื
แต่หมดยังไงก็ต้องเลิกแต่อย่างน้อยสุดก็จะได้รู้ว่ามันหมดเท่าไหร่
ม อือฮึ
นะครับไอ้ดีเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
นะครับสมมุติมัน return ได้เดือนละ 5,000 เราบอกว่าโอ้ก็ดี
อืม
2 เดือน 10,000 3 เดือน 7 อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมไม่อยากให้คนคิดว่า <coughs> เฮ้ยเราลงธุรกิจนี้เพราะว่าเราจะรวยเท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราจะรวยเท่านี้เนี่ย มันจะไม่สามารถ จำกัดความเสียหาย ขอบเขตความเสียหายนะครับมันเหมือนที่เราเป็นนักลงทุนน่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ stop loss ไว้ณจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
เราโดนเขากินไปเรื่อยแล้วพวกนี้มันไม่ได้กินเยอะนะ แต่มันกินคุณทุกวันเท่านั้นเอง
อะฮะ
มันกินทุกวันนะครับวันละ5ตังค์10ตังค์5ตังค์มันกินคุณทุกวันทุกลมหายใจตราบใดที่ยังมีชีวิตมันกิน
ครับ
นะครับแล้วเราหันมาอีกทีตายแล้วที่เรากำหนดไว้
เพราะฉะนั้น
50,000
กลายเป็นแสนกลายเป็นล้าน
มันแสนแล้วเพราะเราไม่คิด
แล้วแต่อืม
เราต้องกองไว้ตรงนี้
อือฮึ
นะแล้วเราจะรู้เลยว่าธุรกิจนี้ทำเต็มที่มันเจ๊งเท่านี้
อ๋อเออ
ไม่หมดตัว ผมบอกไม่หมดตัว
เออ
ธุรกิจคนที่หมดตัวได้เนี่ย ต้องคิดอย่างเดียวว่าฉันจะได้เงินมากๆฉันถึงยอมเอาบ้านเอารถไปทุ่มที่นี่
อือฮึ อ
นะคืรับขายบ้านขายรถ
ม เอาล่ะฮะทีนี้มาถึงว่า อย่าลืมว่าธุรกิจเรามันเป็นปิโตรเคมี
นะ
มีวงจรขาขึ้น
ถูก
วงจรขาลง
ครับ
ถ้าในวันหนึ่ง 2014 เกิดไทเทเนียมไดออกไซด์ขาลงขึ้นมา UIC ทำไง
ทำยังไงครับ เราก็เปลี่ยน ระบบควบคุมเป็นขาลง
อะ <laughs> ยังไงครับ
<laughs> ก็ทำสต็อกให้น้อย
อืม
นะครับลดสต็อกเท่าที่ลดได้
อืม
แล้วก็ไปโฟกัสจริงๆแล้วไปโฟกัสตัวอื่นสินค้าตัวอื่นอย่างที่เรียนไปอย่างที่บอกแสบไปว่า ตอนนี้ผมส่วนตัวก็เพิ่มลายในสินค้าตัวอื่นอยู่แล้ว นะครับผมก็คาดหวังว่า
อืม
จากนี้ไปอีก3ปีเมื่อไทเทเนียมไดออกไซด์อยู่ใน cycle ขาลง
ครับ
ไอ้ unit อื่นๆจะไปรับตัวเลขของมันทัน
อ๋อ
นะครับ
ก็ต้องสร้างขึ้นไปตรงนี้ต้องพยายาม ขยายตลาดที่เป็นตลาด เป็นการเติบโตปกติแต่ว่าเป็นอื่นๆวันนี้เรามีลูกค้ากี่รายฮะ
อื่นๆ ใช่ ประมาณ300
300รายแบ่งเป็นไทเทเนียมสักเท่าไหร่
แบ่งเป็นไทเทเนียมไม่เยอะสัก 40-50
40-50อ๋อที่เหลือนี่จะเป็นลูกค้าที่เหมือนกับ
ใช่
cash cow กินได้ตลอดเวลาไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ
ตั้งใจขยายเพิ่มเติมเท่าไหร่ยังไง
จริงๆผม
ประมาณสักหลัก200กว่า250เงี้ย
ในจำนวนลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบลูกค้าเยอะ
อ้าว
คือลูกค้าเราควรจะไม่ต้องเยอะมากแต่เรา เราดูแลเรื่องเงินทองได้ คือธุรกิจผมมีความเสี่ยงอีกอย่างนึงคือลูกหนี้
อืม อ๋อชักดาบ
ชักดาบเพราะเครดิตมันยาวนะครับในไทเทเนียมเนี่ยเราปล่อย3เดือน4เดือน
ครับโอ้
ถ้าเบี้ยวเราตายเลยนะครับ
นานนะ เออ
เพราะเราต้อง select customer เราต้องเลือกลูกค้าที่ไม่หนี
ครับ
เพราะฉะนั้นการขายเยอะไม่ใช่สิ่งที่ดีในไทเทเนียม
อืม
แต่การขายเยอะมันเป็นสิ่งที่ดีในเครื่องสำอางเพราะว่าเครื่องสำอางเครดิตสั้น margin ดีกว่าลูกค้าหลากหลายยิ่งเยอะยิ่งดีเก็บหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแสบไปว่า ในหนึ่งบริษัทต้องมีหลาย character ในการขายเราจะไม่รู้เราขายตรงนี้ก็ต้องขายแบบนี้ไอ้นี่เราก็ต้องขายแบบนี้ไม่ใช่ นะครับผมถึงกลับไปเรื่อง
อืม
adaptation นะ
ครับผมอืม
ผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะไทเทเนียมลงมาผมก็สบายผมก็เฉยๆคือถ้าใครเขาคนอื่นเขาโดนกันผม อย่างน้อยสุดผมไม่ใช่คนที่เจ็บมากที่สุด
อืม
นะครับนโยบายตอนขาลงผมถือว่าผมขอตายเป็นคนสุดท้าย
เพราะว่าเรามีตัวธุรกิจอื่นมารองรับ
ใช่ นะครับคือสังเกตถ้าแสบสังเกตไอเดียผมทุกอันเนี่ย
และ เออ
นะครับ คิดเรื่องความเสียหายไว้ก่อน นะครับ
อืม
คิดว่าถ้าจะตายเนี่ย เราเป็น last man นะ last man standing นะ
อืมฮึ
ขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหม
อ่า ถ้าโลกจะแตก <laughs>
คุณ
เราก็อยู่บนเขามากที่สุดเออ
คือถ้าจะต้องตายไปก็ไม่เป็นไรขอเป็นคนสุดท้ายไม่ว่ากัน
เออ
นะครับ
เออ
ก็ต้องคิดอย่างนี้